ไซล่าวันนี้ข้าจะพาเจ้าไป
ครับครับ
เมืองของเหล่าอามนุษย์นะ
เออมนุษย์
เจ้าพร้อมไหม
เออมองไม่อ้าตกตก
โอ้ยเจ้าเจ้าระวังด้วยระวังด้วย
โอ้ย โอ้โหโอ้โห
ไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นอะไรเลย
ขรุขระมาก เออเห็นคนเห็นคนลอยได้
ไซล่าอยู่ไหน
ไซล่าอยู่ไหนไม่รู้แล้วอ่ะ
โอ้
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ไงไหนวะ
ไซล่าอยู่นี่
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วไปทางโน้นไปทางโน้นต่อเอ้ย เฮ้ยมีคนด้วย
โอ้
และไอ ตัวอะไรเมื่อกี้ตัวมันเล็กๆไปไหนแล้วน่ะ
หรือว่าเล็ก
เจ้าเห็นใช่ไหม
ๆไม่เห็นเลย
เมื่อกี้ข้าเห็นมันนั่งอยู่บนขอนไม้น่ะ โอ้ยข้าเริ่มกินตาแมงมุมไม่ลงแล้ว
อืม กินไม่ลง
เอ้ยมีใครอยู่ไหมนะเมื่อกี้
เสียงใครอ่ะเสียงใคร
เฮ้ย
ไม่มีไม่มี
เสียงใคร
ไม่พวกเจ้าเป็นใคร
เสียงใครเสียงใคร
แก แกเป็นใครอะ
ไม่
ไซล่าถอยมา
พวกพวกเจ้าเป็นใคร
อืมไหนไหนอยู่ไหน
แกอยู่ไหนวะออกมาให้ข้าเห็นสิ
ไม่ไม่ออกเอ่อจะทำร้ายทำร้ายข้าหรือเปล่า
อ้า
เฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่เฮ้ยหยุดหยุดหยุด
เออ
อย่าอย่า
หยุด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 
หยุดหยุดไซล่าอยากเล่นด้วย
ข้าข้า ข้าข้าข้าไม่ทำร้ายข้าข้าข้าไม่ทำร้ายคน
พวกท่านเป็นใคร
เออจริงจริงจริงข้าสองตัวคือเจ้าเคยอ่านตำนานเกี่ยวกับพวกแมงมุมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ข้าเพิ่งไปอ่านมาเมื่อกี้
เจ้าเจ้าเพิ่งอ่านมาเลยเหรอ
ใช่
ก็ตามนั้นแหละข้าเป็นตำนานแมงมุมที่ยังอยู่รอดจนถึงปัจจุบัน
มีจริงหรือเนี่ย
เจ้าก็
นึกว่าเป็นแค่ตำนาน
เจ้าก็น่าจะเห็นอยู่กับกับตาเจ้านะเจ้า
ไม่
เจ้ามาทำไมที่นี่เนี่ยเจ้ารู้ไหมว่าป่านี่มันอันตรายแค่ไหนเนี่ยทุกคนก็เอาแต่หวาดกลัวในป่าหวาดกลัวข้าทั้งที่ข้าก็ไม่ได้เคยทำอะไรกับมนุษย์
เขาบอกว่า ข้าไม่รู้ข้าเดินมา
พวกเราเป็นคนดี
ข้าแค่เดินผ่านทางมา
เจ้าเดินผ่านทางมาเหรอ
ใช่
เจ้าก็ควรออกไปจากที่นี่นะก่อนที่ทุกคนจะเข้าใจผิดว่าเจ้าเป็นตัวอันตราย
พวกพวกท่านไม่ทำร้ายข้าจริงๆหรอ
ข้าเคยทำร้ายใครที่ไหนเหรอ
ไซล่าก็ไม่ทำไซล่าเป็นเด็กดีมาก
มีแต่พวกที่อ่านนิยายปรัมปราแล้วก็เอาพวกข้าไปแต่งกุเรื่องขึ้นมาทำให้พวกข้าดูเสียหายกันทั้งนั้นแหละ
แสดงว่าพวกท่านอยู่มานานแล้วอะดิ
โอ้ยอายุข้า มีอายุราวนับพันปี
อายุข้าก็เจ็ดร้อยปีเหมือนกัน
ใช่หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไซร่าเจ้าเพิ่งเกิด
อ้าว
ใช่เจ้าเจ้าเพิ่งเกิด ว่าแต่เจ้าอ่ะเจ้ามีอะไร
งั้นข้าสามารถถามท่านได้หรือไม่
เจ้าจะถามอะไรพวกข้า
คือข้า คือข้า ได้ออกไปตามหามังกรแต่ข้าไม่เจอตัวเลย ข้าอยากถามว่ามังกรนี้มีอยู่จริงๆหรือเปล่า
มังกรเหรอ อ้ายสมัยเด็กเลยนะมันต้องเล่าไปตั้งแต่สมัยข้ายังเด็กๆสมัยข้ายังเด็กๆข้ารู้จักกับมังกรตัวหนึ่ง ข้าก็ลืมไปแล้วว่ามันชื่ออะไรนะข้ารู้จักสมัยเด็กนานมาก ตอนนี้ข้าก็ยังคิดว่ามันยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็เหมือนจะมีมังกรอีก ไม่ได้มีแค่มันตัวเดียว เพราะว่าในสมัยก่อนนู้นมันมีเรื่องเกี่ยวกับอัศวินผู้พิทักษ์มังกร ช่วยกันสู้รบต่างๆเพื่อที่จะ ปกป้องเหล่ามนุษย์แล้วก็ไล่ปีศาจออกจากโลก แล้วมังกรตัวที่ข้ารู้จักตัวนั้นน่าจะ ยังอยู่ แล้วก็เหมือนเคยได้ยินว่ามังกรมีมากกว่าหนึ่งสายพันธุ์บางสายพันธุ์ก็อายุเป็นหมื่นปีบางสายพันธุ์ก็อายุแค่พันปี แต่ถ้าเจ้าถามว่ามังกรในปัจจุบันยังมีอยู่หรือเปล่าเหรอ ข้าก็ตอบได้เต็มคำว่ามันยังมีอยู่แต่ข้าก็จริงๆข้าก็ไม่ได้รู้ลึกหรอกว่ามันอยู่ที่ไหนนะแต่ข้ามั่นใจมากๆว่ามันมีอยู่นะ
เมื่อเมื่อไม่นานมานี้ข้าเพิ่งไปเจอสถานที่แปลก
เจอสถานที่แปลกๆเหรอ
ๆใช่ข้าไปเจอ เหมือนจะเป็น รังของมังกรหรือเปล่าอันนี้ข้าไม่แน่ใจ แต่ข้าเห็นเหมือนเป็นโครงกระดูกใหญ่ๆอ่ะวางอยู่ข้างหน้าหน้าถ้ำอ่ะ
เจ้าเจอที่ไหนนะ
ข้าจำไม่ได้แล้ว
เอ
มันเป็นป่า
อ สมัยก่อนตรงนั้นถ้าข้าจำไม่ผิดมันจะเป็นที่โล่งๆกลมๆใช่ไหมแล้วมีมังกรที่นอนอยู่
ใช่
แต่เป็นกระดูกแล้วถูกไหม
ใช่
อ๋อตรงนั้นแหละเป็นที่ที่ข้าเคยไปแล้วข้าเคยเห็นเจ้าพวกมังกรสู้รบกับปีศาจต่อหน้าต่อตาข้าแล้วก็ตายต่อหน้าข้า ตรงนั้นแหละแต่ข้าเหมือนรู้สึกถึง พลังอะไรสักอย่างที่ทำให้ข้า มั่นใจว่ามังกรยังมีชีวิตอยู่ไม่ใช่แค่สองตัวนั้นที่ตายเหมือนมันยังจะมีอยู่สักตัวหนึ่งแต่ข้าก็ยังหาไม่เจอเหมือนกัน
ข้าได้ไปพบกับคนหนึ่งมา
คนหนึ่งเหรอที่ไหน
ใช่เขาบอกว่าเขาเป็นมนุษย์เขาอยู่ในถ้ำนั้น
ในในถ้ำแถวแถวแถวที่เจ้าไปเจอนะ
ใช่
เออแล้ว
เขาบอกว่าเขาเป็นมนุษย์
เขาเป็นมนุษย์เหรอเขาหน้าหน้าตาเป็นยังไงเจ้าพออธิบายได้ไหมเผื่อข้าจะพอรู้จัก
เขา ข้าไม่เห็นหน้าตาเพราะว่าเขาปิดบังใบหน้าไว้
ฮะเขาปิดบังใบหน้าเหรอ
ใช่
ไซล่าอย่าเพิ่งนอนซิ
แสนล่าง่วงมากเลย
เออเดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อนะเออเขาบอกว่าเขาเป็นมนุษย์แต่เขาอยู่ในถ้ำของมังกรเหรอ
ใช่แล้วเขาไล่ข้าออกมาด้วย
เจ้านั่นก็ดูน่าสงสัยที่จะเป็นมังกรอยู่นะแต่ข้าเออข้าลืมถามเลยว่าถ้าสมมุติว่าเจ้าเจอมังกรแล้วเจ้าจะพามังกรไปทำอะไรเหรอเพราะว่าปีศาจตอนนี้ก็ไม่มีมานับพันปีหมื่นปีแล้วนะ
เออข้าอยากได้พลังของมังกรเพื่อไปแก้แค้นที่หมู่บ้านของข้า
แก้แค้นเหรอหมู่บ้านเจ้าคือหมู่บ้านของของไหนอ้าวมนุษย์เหรอ
ไม่ใช่ข้าไม่ได้อยู่ที่นี่
อ้าวแล้วเจ้าอยู่ที่ไหน
มันเป็นหมู่บ้านที่ไกลจากนี่มาก
หมู่บ้านที่ไกลจากที่นี่
ไกลมาก
เจ้าพอจะรู้ชื่อหมู่บ้านหรือว่าเป็นอะไรในแผนที่ของโลกไหม
ใช่ เอ่อหมู่บ้านข้าชื่อว่าเลแซน
เดี๋ยวนะเลแซนนี่เหมือนจะเป็นหมู่บ้านที่ไม่มีประวัติในบันทึกของแผนที่โลกนะ เจ้าเจ้าอยู่ที่นั่นเหรอ
ให้แต่
มันมีอยู่จริงด้วยเหรอ
มีสิก็ข้ามาจากที่นั่น
โหถือว่าเป็นข่าวดีเลยเพราะว่าพวกเราไม่รู้ก็
แต่คนในหมู่บ้านนั้นอ่ะเขาเป็นมนุษย์แล้วเขาเกลียดข้ามาก
แล้วเจ้าเป็นตัวอะไรเนี่ย
ข้าข้าเป็นอมนุษย์
เจ้าเป็นอมนุษย์ เจ้า เจ้าเป็นสายพันธุ์อะไรตัวตัวเตี้ยๆเนี่ย
ใช่ ข้าเป็นงู
เจ้าเป็นงูเหรอ
ใช่
โอ้แล้วเจ้าจะนอนทำไมเนี่ย
อ๋อโทษที
คือพวกมนุษย์ธรรมดาเกลียดเจ้าเพราะเจ้าเป็นงู
เขารังเกียจข้าเพราะเห็นข้าเป็นอมนุษย์อ่ะ
แล้วเจ้ารู้ได้ไงว่าเรื่องมังกรมันมีอยู่จริง
ข้าไปเห็นหนังสือเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับมังกรมาข้าก็เลยออกไปตามหามังกร
และเจ้าก็เจอรังมังกรพร้อมกับคนที่อยู่ในนั้น แต่เขาบอกกับเจ้าว่าเขาเป็นมนุษย์ธรรมดา
ใช่ ใช่
เจ้านั่นก็น่าสงสัยที่จะเป็นมังกรอยู่ ข้ายังสรุปไม่ได้ว่ามังกรมันคือไอคนนั้นหรือเปล่า แต่ข้าสามารถสรุปได้ว่ามังกรมีอยู่ณปัจจุบัน
เขามีอะไรกันเหรอท่าน
เอ่อวันนี้มันเป็นวันครบรอบสิบปีของเมืองหมาแมวน่ะที่ก่อตั้งขึ้นมา
โหสิบปี
ใช่ เดี๋ยวข้าจะพาไซล่าลูกของข้าไปเที่ยวด้วยแหละ
ข้าข้าไปด้วยได้ไหม
เจ้าจะไปด้วยเหรอ
ใช่เพราะข้ายังไม่เคยมีเพื่อนเลยอะ
เอ่อ เจ้าจะไปด้วยก็ได้ ข้าไม่ติดอะไรอยู่แล้ว
ว่าแต่ว่าท่านชื่ออะไรกันอะ
ข้ามีนามว่าเซทรา แล้วก็ไอ้หนุ่มนี่ชื่ออะไรบอกเข้าไป
ไซล่าครับไซล่าผมไซล่าครับ
ตามนั้น แล้วเจ้าล่ะ
ข้ามีนามว่าคีธคีธเบรเดน
เจ้า เจ้าชื่อคีธเหรอ
ใช่ครับ
โอเค งั้นถ้าเจ้าจะไปก็ตามพวกข้าให้ทันแล้วกันนะ
ครับ
เราเดินเข้าไปในเมืองกันดีกว่าว่า
ท่านรอข้าด้วยข้าขาสั้น
เจ้าขาสั้นเจ้าก็เดินให้มันไวๆหน่อยเซ่
ขอโทษ
ขาสั้นขาสั้นคืออะไร
เจ้าเจ้าเดินไวๆ เจ้าต้องมีแปดขาเหมือนกับพวกข้า
ไซล่ามีสองขา
เสียงอะไรน่ะ
ดีหัวฟักทอง
เจ้าเจ้าเองสินะที่ทำไมเซิร์ฟไปอย่างนี้ ข้ารู้ตัวแล้ว
อย่าอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
นี่คือ
ออกมาออกมาออกมา
ไซล่าอยากเข้าไซล่าอยากทักทายคน
ไซล่าอย่าดื้อไซไซล่าห้ามเข้าเด็ดขาด
ปาร์ตี้
อันนี้อันนี้คืออะไรครับ
อืม
เออเจ้า
แป๊บนึงนะ
เจ้าสงสงสัยอะไรใน
คุณสอน
เย่
ตัวข้า
ผมกินไม่ได้
โอเค ว่าว่าไงท่านทั้งสองข้าข้าข้าสงสัยว่า
แรงก็ได้จ้ะ เดี๋ยว ฉันโดมแล้ว ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไปร้องเพลงแล้ว
ท่านมาจากเมืองไหนก็
ยกกันเลย
ไม่ใช่อะไรหรอกข้าข้าสงสัยว่าเจ้านี่แต่งตัวแบบ
เฮ้ยนายชื่ออะไรนะ
กรีดกราดกันมากเลย
เออเออพวกข้าเป็นเป็นเป็นจิ้งจอกนะมา
ออนออนเซนเหรอ
มาจากอ่ามนุษย์นั่นแหละ แต่ข้าไม่ชอบให้ใครมองหน้าตาข้า
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ข้าเลยใส่ เออเจ้า กะโหลกเอ่อแตงโมน่ะ
เออเออไม่ไม่มันคือฟักทอง
ผมว่า
ฟักทอง
ผมว่ามันทำให้หน้ามองกว่าเดิมนะ
ฟักทอง
เจ้าเพนกวินเจ้าไปนั่งที่
ข้าข้าไม่ชอบให้ใครเห็นรูปลักษณ์ภายในของข้าเท่าไหร่ข้าเลยใส่หน้ากากแตงโมไว้
ผมไม่จ่ายผมพฤหัส
โอ้นี่สิโอเคน่าจะไม่มีอะไรนี่ก็ปาร์ตี้เนาะก็แต่งตัวกัน
ข้าข้าข้ามีอะไรจะถามคือเขาเขามาทำไมกันที่นี่เยอะแยะ
เอ่อโอ้โหวันนี้มีมีงานอะไรอ่ะเจ้าเจ้าเพนกวินเจ้าจำได้ไหม
เทศกาลเทศกาลเทศกาล
เทศกาลอะ
ใช่
เออเอาเหรอแล้วแล้วตรงนู้นที่เขานั่งกันเยอะๆนี่เขาทำอะไรกัน
ข้าเหม็นฟาบาทข้าฟาบาทแล้วจะกลับไปแล้วนะ
เจ้าเจ้าอยากหูหูแตกวะ
ข้าพอดีข้าต่อมหูอักเสบนะสิข้าเลยยังไม่ค่อยอยากได้ยินอะไรเท่าไหร่
หูแตก
เขาจัด
งั้นเราถอดผ้าคลุมไหม
อ๋อปาร์ตี้เหรอ
ใช่
ข้าเหมือนเคยได้ยินคำว่าร้องร้องพงอะอะไรคือร้องพงอ๋อร้องร้องเพลงเหรอร้องร้องเพลงคืออะไรนะ
ข้ากลัวกลัวข้าข้ากลัว keep character ไม่ได้
การขับร้องเสียงออกมา
อ๋อ
ครับ
ด้วยบทความที่ไพเราะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ไม่อันอันอันนั้นน่าจะเป็นขับโลโลยโลยนะ
ขับขับรถขับรถ
อ๋ออ๋ออ๋อขับรถ
ข้าข้าว่าเจ้าสนใจแบบติวหนังสือไหมข้าข้ามีหนังสือให้เจ้าอ่านนะ
หนังสือคืออะไร
อ๋อ
เอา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 เป็นว่าเดี๋ยวพวกข้าเดินเล่นในงานนี้ก่อนแล้วกัน
โอเคไว้ไว้เจอกันเจ้า
ไว้เจอกันไว้เจอกัน
จ้ามากเลยถูกใจข้ามาก
ขอบขอบใจเจ้ามาก
น่าน่ารักไหม
กำลังกำลังโหลด
สวัสดีครับ
สนใจไปร้องเพลงไหม
ซีดีข้างหลัง
ร้องเพลงข้าร้องเพลงไม่เป็นนะสิ
เสียงคุณคุณมาก
ช้อนหน่อยช้อนช้อน
ถอดหมวกฟักทองได้ไหมเห็นหน้าท่านเหลือเกิน
เออไม่เอานะเฮ้ยมีมีคนร้องพงมีคนร้องพงมีคนร้องพงอยู่
ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงไม่ใช่ร้องพง
ร้องพง
จบลงไปฉันกลัว
สวัสดีนาเนีย
ข้าตัวเล็กเกิน
เจ้าเจ้าเป็นตัวอะไรเนี่ย
น้อยสวัสดีนิโกะ
แล้วเจ้าเป็นตัวอะไรอ่ะ
ทำไมทำไมเจ้านี่มีหูเป็นสีชมพูใหญ่ๆที่
นั่นมันเขา
เขาของข้า
อะไรคือเขา
ไม่เคยเห็น
เขาพี่เทศ
แล้วเจ้าเป็นตัวอะไรอ่ะ
ข้าเป็นจิ้งจอกไงแต่แค่ข้าไม่อยากให้ใครเห็นหน้าของข้า
จิ้งจอกอะไรใส่ฟักทองด้วย
ข้าเป็นจิ้งจอก
ไม่เชื่อดูนี่
ข้าแค่สงสัย
มองเห็นได้ยังไง
ล่าจิ้งจอก
เนี่ยวิ่งแบบจิ้งจอกว่าแต่ทำไมเจ้าถึงมีหูใหญ่ขนาดนั้นล่ะ
มันคือเขา
ไม่ใช่หูของข้ามันคือเขาของข้า
เขาเขาเขา
ข้าสามารถทำ
โอ้ย
โอ้ย
อาจารย์เนี่ยใจเย็น
โอ้ยเจ้าชนข้าทำไมเนี่ย
ทุกคนใจเย็นก่อนทุกคนใจเย็นอยู่ในความใจเย็น ทุกคนแยกย้ายดีกว่านะใจเย็นนะเนี่ยใจเย็นนะเนี่ยเออแต่ข้าเห็นแล้วเขาเจ็บอ่ะ
โอ้ยเจ้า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 ใช้หูชนข้าได้ยังไงเนี่ยทำไมเจ้ามีพละกำลังขนาดนั้น
อย่าเถียงข้าเถิด
มัน
ข้าจะลอง
เจ้าเจ้าจะทำอะไรน่ะโอ้ย
โอ้ย
อ่าใจเย็น
โอ้ย
นี่ไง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 
นาเนียอ่า
เออมันมันคือโขใช่ไหมข้าข้าเรียกไม่ผิดถูกไหม
เขา
เขาเขาเหรอเขาเขาเรียกยากจัง
มันเอาไว้ทำอะไร
มันเอาไว้ทำอะไรน่ะ
ข้าว่าข้าจะไปข้าว่าข้าจะไปร้องอยู่เดี๋ยวเจอคนแรกไป
เอาไว้บนหัวข้านี่แหละ
โอ้
เอาไว้บนหัวเหรอข้าอยากมีบ้างอะข้าต้องทำยังไง
อยากมีบ้าง
ก็เกิดมาเป็นแบบข้าไงล่ะถึงมี
แล้วเราจะเกิดไปเป็นแบบนั้นได้ยังไงเนี่ยเอา
ข้าจะช่วยสนองเอง
ยังยังไง
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
สนอง
นาเนียนาเนียฉันคิดว่าเราถอยดีกว่าอ่าพวกคุณทั้งสองคนก็ไปดูกันก่อนนะเออมีคอนเสิร์ตอยู่ตรงนู้นด้วย
โอเคได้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 
คอนเสิร์ต
เชิญครับ
สนองคืออะไร
สนองเคราะห์ว่าเขาพูดอะไร
สนองคืออะไร
ฉันคิดว่า
ไม่รู้
ตรงนั้นตรงนั้นเหมือนจะเป็นท่าเมือตรงนู้นด้วยท่าเมือ
อ๋อสวัสดีสวัสดีฉันฮิกเดอร์
ถ้าถ้าถ้าข้าจำไม่ผิดน่าจะคือท่าเมือ
ท่าเมือท่ามือ
ตรงท่าเมือมีคนอยู่เรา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 ไปก่อนก็ได้เขาน่าจะไม่เป็นมิตรกับเรา
ว่าไงครับ
เออเปล่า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 
เอออยาก
เหมือนได้ยินพูดอะไรกันสักอย่าง
เปล่าครับผมแค่แค่
ไม่คุ้นเลย
ข้าข้าแค่อยากมาเห็นตรงท่าเมือเฉยๆอะท่าเมือปกติมันจะต้องมีปกติมันต้องมีเมือใช่ไหมที่มันเป็นมีมีธง
เรือครับเรือครับเรือเรือ
ฮะเรือเหรอ
ดูดูดูพูดไม่ชัดนะครับเนี่ย
เออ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 ข้าข้าข้าจำผิดนิดหน่อยนะมันคือถ้าถ้าเหลือหรือ
ท่าเรือ
เอาเอาอันนั้นไปกินก่อนครับเผื่อเผื่อช่วยได้
มันมันเป็นท่า
อะไรอ่ะ
หน้าเขาไม่คุ้นเลย
มันมันคือท่าเรือโอ้โอ้ใส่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 โลมานี่มานี่
มองเข้าไปในรูหน่อยดิ
มานี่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 วิมานี่มานี่มานี่
เอา
ไว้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 เจอกันครับไว้ไว้เจอกันเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวไว้จะไปเจอกันนะครับเดี๋ยวผมขอเดินเข้าไปดู
ขอขอขอ
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีไม่ถอดถอดถอดไม่ได้
นายเป็นตระกูลหัวฟักทองเหมือนกับคนนั้นสินะ
ใช่แล้วข้าข้าข้านั่นแหละเออ
ใช่ใช่ที่เราเคยเจอ
ไซโลปะ
เนี่ยไซโลกลับมาคุยด้วยบ๊ายบาย
โอเคเจ้าไซโลอย่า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 ไปยุ่งกับไอ้คนที่มันมีขนขนที่หูตรงนั้นนะ
มันเขาคืออะไร
มันโหดร้ายมากมันเคยไล่ดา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 
สวัสดีครับ
เอ้าเอ้าว่าไง
สวัสดี
เออไปไปตรงนู้นก่อนไปตรงนู้นก่อนเหมือนเหมือนเขาเรียกนะตรงนู้นอ่ะ
ไม่เขาข้าไม่รู้จักพวกเขา
อ๋อเหรอ
อ๋อ
โอเคงั้นมานี่ไซโลคือไอไอหูที่มันมีขนอะไรเต็มเต็มหน้าตอนนั้นข้าถอดเสื้อเข้าไปแล้วมันไล่ข้าอย่างกับหมูกับหมา
น้าทำไมน่ากลัวเลยนะใส่หัวฟักทองน่ากลัวมากเลยอ่ะ
มันมันไม่ใช่แตงโมเหรอ
ฟักทองนะมาแย่งต่อแตงโมไม่หรอ
เออข้าไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร
ฟักทองอ่ะมันปลูกที่พื้นราบ
เอาเอา
แล้วแตงโมล่ะ
แตงโมปลูกที่ป่า
เดี๋ยวข้าจะช่วยขวิดให้มันออกมาเอง
แตงโมปลูกที่พื้นราบไม่ได้
เฮ้ย
ขวิดคืออะไร
ใจเย็นใช้วิธีนวดของเจ้า ใช่
จะนวด
นวด
นวดนวดนวดคืออะไร
นะหันหลังนะหันหลังหันหลังหันหลังมองผมนะหันหลังมองมองมองผมนะ
อ่านวดนวดคืออะไร
อ่า
โอ้ย
นวดเลยนะนวดเลย
โอ้โหง้างโอ้โห
ใครจับ
โอ้ย
โอ้ยโอ้โห
เป็นไงสบายหลังไหมนะ
โอ้ย
พี่ทำทำไมอ่ะ
นวดนวดอะไรเนี่ย
เอาไหม
ลองดู
ไม่เอาครับ
ล็อกให้แล้ว
ไม่เอาครับ
ไปเลยเลย
เออเออ
อันนี้คือวิธีนวดของบ้านเจ้าเหรอ
มันจะทำให้มันจะทำให้ร่างกายชำระความเครียดออกไงนะ
นวดแบบสับไง
สะดุด
นวดเหรอ
เจ็บไหม
ใช่
ข้าเจ็บๆนะ
แบบสับ
ไม่มันจี๊ดจี๊ดนิดนึงสำหรับคนแข็งแกร่งนะ
โอ้ยงั้นงั้นข้าข้าไม่เป็นไรเลยงั้นอ่ะ
โดนอย่าง
เจ้าเลือด
นะหลังนะเลือดออกอ่ะ
เอออย่าอย่าอย่ามองมัน
โอเค
เฮ้ยน้ากินอะไรอ่ะ
นั่นดิ
เอ่อ
เชอรี่เชอรี่
อาหารโปรดของข้าน่ะมันคือ
เชอรี่เหรอ
มันมันคือมันคือแมลงทอด
แมลงทอด
ใช่อย่างที่ฉันคิดไหมนะแมลงทอด
มันคือแมลงทอดใช่ เป็นของที่ฉันกินและอร่อยมาก
ใช่แมงปอทอดไหม
ไม่มันคือแมลงแมลงเอ่อน่าจะเป็นแมงกุดกุดเอ่อกุด
กุ
กุชชี่เบลตามมาตามมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ปล่อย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 สองคนนั้นมันมันมันนี่มันนี่มันนี่
อ๋อแม่บอก
อีโมดได้แล้วไม่กดอีโมด
ไปแล้วไปแล้วอุ้ยเขาจะเห็นไหมเนี่ยเราปีน
ใจเย็นยังไปสี่ทุ่มเลยโว้ย
โอ้โหสูงจังสูงมากสูงมากเสียงตัวอะไร
นั่นน่ะสิเจ้าเดี๋ยวเราต้องมาถอดหน้ากากละ
เฮ้ยเอาใหม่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 
ถอดเลยเหรอ
ถอดเสื้อก่อน
เอา
เออ
เอาเอาใหม่น้ำน้ำมันข้นหรือใสนะน้ำมันขึ้นไปได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวนะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
ใครอ่ะ
นั่นแมงมุมเนี่ยไอเวน
วินาเท่จังเลย
ไอเวนไม่ใช่แล้ว
สวัสดีครับ
เฮ้ยมันปล่อยเดี๋ยว
ไหนๆเจ้าก็รู้แล้วสินะว่าข้าเป็นแมงมุมน่ะ
อย่าลืมจำชื่อข้าด้วยข้าชื่อไซล่า
ข้างบนข้างบน
เอ็มเอ็มลงมาลงมาลงมา
สไปเดอร์แมนเฮ้ย
ข้าชื่อไซล่าอย่าลืมนะทุกคน
แน่จริงเจ้าก็เล่นข้าให้ได้สิ
เราต้องฆ่ามัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเวนนี่
เอาแมลงมาแบ่งก่อน
ไปแล้วไปไป
ไปเลยไปเลย
ไปแล้ว
บูทให้ไป
ใครก็วิ่งออกมาไกลเลยนะอุ้ยอุ้ยคติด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 
อุ้ยแมงมุมแมงมุมมัน
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
เฮ้ยฆ่าแมงมุม
เอ้ย
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยช่วย
ไซล่าตีติดยายด้วยเห็นไหม
ไซล่าโหดมาก
ไม่ไหวแล้วเอ้ยถอยถอยทุกคนถอยทุกคนถอยทุกคนถอย
ยกผมไปก่อนยกผม
อุ้มไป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 
นี่
เร็วเร็วเร็ว
นี่
โอ้ยตอนแรกข้าก็จะไม่ได้จะอาละวาดหรอกนะแต่อยู่ๆพวกมันก็รู้กันเองนะ
จำไว้นะฉันจะตามพวกแก
โอ้พวกฉันไม่ได้อยากจะอาละวาดเลยเลยแต่พวกแกได้มาจับผิดฉันได้ก่อนนะฉันก็แค่ต้องป้องกันตัวไม่งั้นพวกฉันก็น่าจะต้องตายนั่นแหละ
ถึงแกมาที่ไรกูจะจดจำแขนเสื้อและเสื้อและใบหน้าของแกได้
โอ้ยถ้าเจ้าคิดว่าเจ้าเอาคนมาทั้งหมู่บ้านทั้งอะไรนะหมู่บ้านหมาแมวหมู่บ้านอะไรดีวายวิลเวดอะไรน่ะ เจ้าคิดว่าเจ้ารวมกันแล้วซัดข้าได้ก็เอามาเลย
สามัคคีคือพังเอ้ยสามัคคีคือพลังเว้ย
เออเออพูดอะไรนะ
เออเอาไว้เจอกันนะพวกเอ่อมนุษย์ชั้นต่ำนะ
นายเจอแน่
กินกูหรอกฮ่า
มันหยามมันหยาม
มันพูดใหญ่มันเป็นสไปเดอร์แมนเหรอวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอขาฉันดีก่อนเนี่ยฉันลำแก
เริ่มไม่ไหวแล้ววะมาดิ
เหนื่อยว่ะไซล่า
เหนื่อยเหมือนกัน
โอ้ไม่เข็ดใช่ไหมไม่เข็ด
เว้ยได้
นี่
โอ้ย
ไงโอ้โอ้นี่ไง
ถอยมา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 ไซล่าถอยมา
แต่ราคาได้ตั้งคนหนึ่ง
แล้วไม่มีใครจะทุบไอ้มันนั่นเลยเหรอ
แต่เราทำอย่างนี้ได้ด้วยนะนี่ไง
โอ้ง่วงอ่ะเมื่อกี้ฉันทำอะไรลงไป
เออแต่
เหมือน
ง่วง
เหมือนเหมือนแค่ได้ออกกำลังกายตอนเช้าเลยอ่ะ
อ่า
ไปดิ
นะนะเป็นไรไหม
ขอบคุณมาก
เออข้าข้าข้าปกติดีเจ้าเจ้าไปบอกเพื่อนของเจ้าหน่อย
ครับ
แล้ว
โอ้ย
เฮ้ยเจ้าทำอะไรน่ะ
ข้าตื่นเต้นจัง
แต่เราเป็นเด็กดีนะ
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยใจเย็นใจเย็นจะตีกันทำไมเนี่ย
เจ้าไม่รู้เลยเหรอว่ามันเป็นแมงมุมอ่ะ
แมงแมงมุมมาทำไมอะครับ
ว้าว
แมงมุมก็รักเป็นนะ
ข้าก็เป็นแค่แมงมุมนะเว้ย
แมงมุมก็เป็นไม่ไม่ไม่ได้ไปเอามนุษย์เหมือนเราหรอ
เป็นแต่มันเป็น monster
ผมขอจับมือหน่อย
มันไม่ใช่อมนุษย์
มัน monster คืออะไรหรือ
พี่ชายขอจับมือหน่อยครับ
ไอ้เลย
อุ้ย
พูดอะไรกัน
โอ้
เขาพี่ชายเท่มาก
เท่ไหม
เท่มากครับพี่สาวด้วย
เป็นอะไรกันเนี่ย
เขามองอะไรกัน
เขาถืออาวุธเต็มไปหมดเลย
เออก็ถูก
นั่นสิ
ใคร
แล้วทำไมน้าจะดีกันทำไมไม่เข้าไปฟังเพลงต่อเอาเอา
เออข้าข้าโดนคนในเมืองจับได้แล้วก็ไล่ข้ามานะข้าจริงๆ
น้าปิดตาทำไมเนี่ย
ข้าก็อยากฟังเออมันเป็นเรื่องลึกนะแต่
ขอดูตาหน่อย
ดูตาหน่อย
พวกพวกเจ้าไม่ต้องรู้
ดูตาหน่อย
ดูตาอะไรเฮ้ย
ดูตาหน่อยดูตาหน่อย
ดูของไซร่าแทนไซร่าก็มีนะ
ขอดูตาหน่อย
เฮ้ย
ไซร่าก็มีตา
ไซร่าก็มีตาชื่อไซร่าเหรอ
ใช่ครับ
ไซร่า
ชื่อออนเซนน่ะ
สวัสดีครับพี่ออนเซน
เห็นไหมเขาไม่ทำพิษ
ใช่ข้าไม่ได้ทำอะไรเลยพวกเจ้าตีโพตีพายข้าชื่อว่าเซทรานะ
ครับ
ขอขอดูตาได้ไหมนะ
ข้าไม่ได้จริงอันอันนี้ข้าเปิดไม่ได้จริง
อ๋ออยากดูตา
นะนะเก็บตัวนั้นก่อนได้ไหมน่ากลัวจุงเลย
ตัวตัวนู้นเหรอมันมันมันไม่กัดพวกเจ้าเดี๋ยวถ้ามันกัดเดี๋ยวเคมให้
อ๋อเขายังเด็กกว่าข้าเลยอ่ะ
ก็น่าจะใช่เพราะไอ้หมอนี่มันเพิ่งเกิดได้แค่ปีเดียวเอง
ว้าว
ใช่แต่ก็เดินได้เหมือนคนแล้วใช่
ตัวเท่านี้เลยหรือ
ใช่ไซร่าโตไวมาก
ว้าว
ไว้เจอกันนะ
ไว้เจอกันได้เดี๋ยวเอ่อพวกข้ามาใหม่
บ๊ายบายกลับดีๆนะไซร่า
บ๊าย
ไว้เจอกัน
บ๊ายบายครับ